ครับ วิชาวิเคราะห์เชิงปริมาณและสถิติทางธุรกิจนะครับ วันนี้เรามาดูแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันนะครับ ข้อ 3.1 ครับ สุดามีร้านจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดประเภทของใช้ภายในบ้าน รวมทั้งอาหารสำเร็จรูปและขนมด้วย สุดาตั้งใจว่าจะทำแซนด์วิชมาวางขาย โดยจะทำแซนด์วิช2แบบคือแบบธรรมดาและแบบพิเศษ ทั้งสองแบบมีส่วนประกอบคือเนยแข็งแฮมและไส้กรอก โดยมีสัดส่วนการใช้ดังนี้ สัดส่วนการใช้ตามตารางนะครับ ดูในตารางเลย ตารางก็จะมีในส่วนประกอบนะครับ ในการทำแซนด์วิช1อันทั้งแบบธรรมดาแบบพิเศษ แล้วก็จำนวนที่มีอยู่ในแต่ละวัตถุดิบนะครับ เนยแข็งแฮมไส้กรอก ถ้าสุดาขายแซนด์วิชธรรมดาได้กำไรอันละ7บาท และขายแซนด์วิชพิเศษ ได้กำไรอันละ15บาท สุดาควรทำแซนด์วิชขายแบบละกี่อันนะครับ โจทย์กำหนดให้ สร้างกำหนดการเชิงเส้นแก้ปัญหาข้างต้นนะครับ ปัญหาข้างต้นครับ อันดับแรกเรารู้ละ ตัวแปรในที่นี้มีอะไรครับ ตัวแปรในที่นี้ มีแซนด์วิช2แบบนะครับ แบบธรรมดาและแบบพิเศษนะครับ เงื่อนไขคือส่วนประกอบนะครับ ส่วนประกอบได้แก่เนย แข็ง แฮม และไส้กรอกนะครับ ก็ตามนี้นะครับ แบบธรรมดาแบบพิเศษ เราก็กำหนดตัวแปรได้ละ แบบธรรมดาเรากำหนด x 1นะ แบบพิเศษเรากำหนด x 2ครับ เงื่อนไขก็ได้แก่เนยแข็งแฮมไส้กรอกนะครับ ที่เป็นวัตถุดิบ โดยที่มีข้อจำกัดอยู่ที่ปริมาณที่มีในแต่ละวัตถุดิบนะครับ แล้วก็เขาบอก มาดูวัตถุประสงค์ของเขานะครับ วัตถุประสงค์ของเขาคือ เขาต้องทำแซนด์วิชขายแบบละกี่อันนะครับ ถึงจะได้กำไรสูงสุดนะครับ โจทย์กำหนดครับ ให้สร้างตารางในการกำหนด เชิงเส้นแสดงปัญหาข้างต้น ในที่นี้เราจะสร้างกำหนดการ เชิงเส้นเป็นลักษณะออกมาในรูปสมการก่อนนะครับ จะยังไม่แทนค่าลงไปในการแก้ปัญหานะครับ เรามาดูกันครับ เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไว้ นะ พอเราอ่านจากโจทย์แล้วเนี่ยเขากำหนดมาแล้วล่ะตัวแปร คือมีแซนด์วิชธรรมดาแซนด์วิชพิเศษนะครับ ผมให้เป็นธรรมดาเป็น x 1นะครับ พิเศษเป็น x 2ครับ Object ครับ วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์คือกำไรนะครับ กำไร max z นะครับ กำไรสูงสุด ค่า max นะครับ สูงสุด แบบธรรมดากำไรชิ้นละ7บาทนะครับ จากโจทย์ เนี่ยนะครับ ธรรมดา7บาทนะครับ ถ้าพิเศษกำไรละ15เราเอา7มาใส่ที่ธรรมดานะครับ15ใส่ที่พิเศษนะครับ เสร็จแล้วมาดู subject ครับ เงื่อนไขครับ เงื่อนไขก็ตามตารางนะครับ ยกลงมาเลยนะครับ เนยแข็งแฮมไส้กรอกนะครับ ตัวเลขก็ยกตามลงมานะครับ ดูตามนี้นะเงื่อนไข เนยแข็งนะครับเนยแข็งแบบธรรมดานะครับแบบธรรมดาใช้เนยแข็ง1ชิ้นนะครับนี่นะครับ1ชิ้นเอา1มาใส่นะครับ แฮมใช้1แผ่นครับใส่1แผ่นครับไส้กรอกใช้1แผ่นใส่1แผ่นครับอันนี้ก็เป็นสรุปเงื่อนไขของตัวธรรมดานะครับไปดูเงื่อนไขของแบบพิเศษครับแบบพิเศษนะครับใช้เนยแข็ง2แผ่นนะครับเอา2มาใส่ครับใช้แฮม1แผ่นครับเอา1มาใส่ครับ ใช้ไส้กรอก3แผ่นครับเอาไส้กรอกมาใส่ตรงนี้นะครับอันนี้คือเงื่อนไขของแบบพิเศษนะครับ พอใส่แล้วเนี่ย เรามาดูด้านเนยแข็งก่อนนะครับเงื่อนไขเนยแข็งทั้งหมดเนี่ย เขาบอกว่าเนยแข็งมีอยู่เท่าไหร่ครับมีอยู่50นะครับ50ตรงที่ผมวน cursor รอบอยู่นะครับ50มันก็ต้อง ใส่เครื่องหมายอะไรครับน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ50นะครับกำกับไว้ด้านหลังของเงื่อนไขนะครับ เพราะมีวัตถุดิบอยู่แค่50นะครับจะใช้ยังไงก็ตามแต่ยังไงก็ไม่เกิน50นะครับหรือจะใช้น้อยกว่าก็ได้ เรามาดูที่แฮมครับเงื่อนไขของแฮมนะครับ เราใส่ไปครบแล้วเรามาดูครับแฮมมีอยู่เท่าไหร่ครับแฮมมีอยู่80นะครับ ก็ต้องเท่ากับ หรือน้อยกว่า80นะครับมาดูเงื่อนไขส่วนไส้กรอกครับไส้กรอกมีอยู่64นะครับ ก็ต้องน้อยกว่าหรือมากน้อยกว่าหรือเท่ากับ64นะครับ ทีนี้เรามาเขียนสมการครับลักษณะของสมการจะเป็นยังไงครับแทนสมการด้วยแล้วครับ max z นะครับเท่ากับ max z เท่ากับ กำไรนะครับ7บาทนะครับต่อแบบธรรมดาคือ x 1นะครับก็คือ 7 x 1นะครับบวกด้วย15บาทของแบบพิเศษนะครับแบบพิเศษคือ x 2นะครับบวกด้วย 15 x 2นะครับอันนี้ก็คือ สมการในการหาค่ากำไรสูงสุดนะครับ ทีนี้มาดูต่อไปครับวัตถุประสงค์ไปแล้วดูเงื่อนไขบังคับนะครับเงื่อนไขบังคับมีอะไรบ้างยกลงมาเลยนะครับ3ตัวเนยแข็งแฮมไส้กรอกเนยแข็งแฮมไส้กรอก3ตัวนะครับ เรามาดูครับเนยแข็งมีอะไรครับช่องเนยแข็งมี ตัวเลขที่กำกับไว้คือนี่นะครับ แบบธรรมดานะครับคือ1 x 1นะครับ1 x 1นี่นะครับ1 x 1บวกด้วย2 x 2นะครับบวกด้วย2 x 2นะครับ แล้วก็มาเอาตัวท้ายไปต่อนะครับก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ50นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ50ตรงที่ผมวนอยู่นะครับอันนี้คือสมการของเงื่อนไขที่1นะครับ กำกับไว้ด้านท้ายครับเงื่อนไขที่1ทีนี้มาดูแฮมครับแฮมก็ คือ1 x 1บวกด้วย1 x 2น้อยกว่าหรือเท่ากับ80นะครับก็คือตามนี้นะครับ1 x 1บวก1 x 2น้อยกว่าหรือเท่ากับ80เป็นเงื่อนไข2นะครับมาดูไส้กรอกครับไส้กรอกเป็น1นะครับ1 x 1บวกด้วยนะครับ3 x 2น้อยกว่าหรือเท่ากับ64นะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับเป็นสมการของเงื่อนไขที่3นะครับ มาดูข้อจำกัดกันครับข้อจำกัดเช่นเดิมครับปิดท้ายครับข้อจำกัดของตัวแปรนะครับ x 1 x 2ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เท่านั้นนะครับ ดูข้อต่อไปต่อเนื่องเลยนะครับ 3.2 ครับ บริษัทผู้ผลิตแห่งหนึ่งผลิตสินค้า3ชนิดสินค้าชนิดที่1ใช้วัตถุดิบก10ชิ้นและใช้เวลาในการผลิต2ชั่วโมงสินค้าชนิดที่2ใช้วัตถุดิบก40ชิ้นและใช้เวลาในการผลิต8ชั่วโมงในขณะที่สินค้าชนิดที่3ใช้วัตถุดิบก15ชิ้น และใช้เวลาในการผลิต3ชั่วโมงถ้าบริษัทมีวัตถุดิบก 6,000 ชิ้นและมีเวลาในการผลิต 1,000 ชั่วโมงสินค้าทั้ง3ชนิดมีกำไรหน่วยละ25 100 และ35 บาทตามลำดับ บริษัทควรกำหนดปริมาณในการผลิตสินค้าทั้ง3ชนิดอย่างไรครับ จากโจทย์ครับที่เราอ่านจากโจทย์มีอะไรบ้างเรามาดูเลย อ่านบรรทัดแรกนะครับผู้ผลิตมีสินค้า3ชนิดนะครับสินค้า3ชนิดก็คือตัวแปร3ตัวแน่นอนนะครับ ตัวแปร3ตัวแน่นอน แล้วเขาก็แจกแจงว่าสินค้าชนิดที่1ผมกำหนดให้เป็น x 1นะครับ ใช้วัตถุดิบกวัตถุดิบกเนี่ยเป็นเงื่อนไขแน่ๆแล้วนะครับ พอใช้วัตถุดิบในการผลิตนะครับและใช้เวลาก็คือเงื่อนไขอีกตัวหนึ่งนะครับเงื่อนไขที่2นะครับในการผลิต2ชั่วโมงนะครับ สินค้าชนิดที่2นะครับผมให้เป็น x 2นะครับใช้วัตถุดิบกก็คือเข้าเงื่อนไขที่เรากำหนดไปนะครับ ใช้เวลาในการผลิต8ในขณะที่สินค้าชนิดที่3สินค้าชนิดที่3เรากำหนดให้เป็น x 3นะครับ ตามที่บอกไว้นะเราอ่านโจทย์แล้วเจอ3ชนิดเนี่ยมีตัวแปร3ตัวแน่นอนครับ เรามาดูกันนะ สินค้าชนิดที่3ใช้วัตถุดิบกนะครับและใช้เวลาในการผลิตก็คือตามเงื่อนไขครับ แล้วมาดูข้อกำหนดครับข้อจำกัดของเงื่อนไขนะครับบริษัทมีวัตถุดิบกอยู่ 6,000 ชิ้นนะครับแสดงว่าเงื่อนไขของวัตถุดิบกเนี่ย มีเพียง 6,000 ชิ้นนะครับ และเงื่อนไขเวลาในการผลิตมี 1,000 ชั่วโมงนะครับสินค้าทั้ง3ชนิดมีกำไรหน่วยละ 25 100 และ 35 บริษัทควรกำหนดปริมาณในการผลิตอย่างไรก็คือต้องการกำไรสูงสุดนั่นเองนะครับ เราก็มาสร้างตารางครับจากตารางเริ่มนะครับเรารู้อะไรครับเรารู้ตัวแปรครับ3ตัวนะครับเอามาใส่ครับ x 1คือสินค้า1ครับ x 2คือสินค้า2 x 3คือสินค้า3ครับ วัตถุประสงค์ครับวัตถุประสงค์คืออะไร บริษัทต้องการกำไรนะครับสูงสุดแล้วก็ max z นะครับ เสร็จแล้วเราใส่ตัวเลขเลยไหมหรือเราจะ เอาเงื่อนไขมาใส่ก่อนเอาเงื่อนไขใส่ก่อนก็ได้นะจะได้ไล่ตัวเลขทีเดียว มาดูเงื่อนไขแรกที่ผมบอกไปเงื่อนไขแรกคืออะไรครับเงื่อนไขแรกคือสินค้ากอนะวัตถุดิบกอนะครับเราก็ใส่นะครับวัตถุดิบกอ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผมขอ copy นี้นิดนึง เงื่อนไขแรกคือวัตถุดิบกอนะครับแล้วก็เวลาผลิตเป็นเงื่อนไขที่2นะครับ เรามาดูกันครับจากโจทย์ครับ สินค้า1มีกำไรเท่าไหร่ครับกำไรหน่วยละ25เรา25มาใส่ครับ สินค้าที่2มีกำไร100บาทเรา100มาใส่ที่สินค้า2นะครับ ก็ที่ x 2สินค้าที่3มีกำไร35เรามาใส่ที่สินค้า3 x 3เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูเงื่อนไขครับเงื่อนไขอยู่ที่วัตถุดิบกอนะครับวัตถุดิบกอ สินค้าชนิดที่1ใช้เท่าไหร่ครับใช้10ชิ้นนะครับสินค้าชนิดที่2ใช้40ชิ้นครับสินค้าชนิดที่3ใช้15ชิ้นครับ แต่มีข้อจำกัดว่ายังไงครับข้อจำกัดอยู่ที่วัตถุดิบ 6,000 ชิ้นไงครับวัตถุดิบ 6,000 ชิ้นครับ 6,000 ชิ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็มาใส่ท้ายตารางกำกับไว้เป็นข้อจำกัดนะครับก็คือน้องมันต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ 6,000 นะครับ ทีนี้มาดูเงื่อนไขเวลาครับ เงื่อนไขเวลาสินค้า 1ใช้2ชั่วโมงเอา2มาใส่ครับ สินค้าชนิดที่2ใช้8ชั่วโมงนะครับเอา8มาใส่ตรงสินค้า2นะครับ สินค้าที่3ใช้เวลา3ชั่วโมงครับเอามาใส่ตรงช่องสินค้า3 x 3นะครับ แล้วข้อจำกัดของมันล่ะข้อจำกัดของมันคือมีกำลังเพียง 1,000 ชั่วโมงครับมาใส่ด้านหลังแล้วครับมีแค่ 1,000 ครับ ทั้งหมดทั้งมวลรวมกันแล้วต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,000 เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้ววัตถุประสงค์ครับวัตถุประสงค์ max z ครับ แล้วก็ max z มาทำเป็นสมการนะครับกำหนดลักษณะ ก็คืออะไรครับ max z ก็คือ25ครับ 25 x 1นะครับ25 x 1บวกด้วย100 x 2บวกด้วย35 x 3นะครับ ก็จะได้สมการตามนี้นะครับ25 x 1บวก100 x 2บวก35 x 3นะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขบังคับครับเงื่อนไขบังคับยกมาเลยนะครับวัตถุดิบกอกับเวลาการผลิตนะครับ เช่นเดียวกันครับ เราไปดูวัตถุดิบกอก่อนก็คือตัวนี้นะครับเริ่มที่10นะครับของสินค้า1ก็คือ 10 x 1ครับบวกด้วย40 x 2ครับบวกด้วย15 x 3ครับ แล้วก็ทั้งหมด ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6,000 นะครับเป็นเงื่อนไขที่1ครับ มาดูเวลาการผลิตนะครับเวลาการผลิตมาจาก 2x1 บวกด้วย 8x2 บวกด้วย 3x3 นะครับ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,000 นะครับเป็นเงื่อนไขที่2นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อจำกัดเช่นเดิมครับ ค่าตัวแปร x1 x2 x3 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เท่านั้นนะครับ คลิปนี้12นาทีแล้วพักก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับข้อ 4.1 ครับเชิงเส้นครับ เราจะแทนค่าแล้วหาค่ากันดูโอเคครับ